ทุกคนรู้ไหมคะว่าตัวตำแหน่ง Business Development นี้คืออะไร ถ้าหากว่าตอนนี้คุณยังไม่รู้นะคะ คุณต้องลองฟังคลิปนี้ดูค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลดีๆนะคะ P'Aenny ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกด follow page ให้ P'Aenny ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ตัวสายงาน BD หรือว่า Business Development นะคะ ถ้าแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยเลยนั่นก็คือ นักพัฒนาธุรกิจนั่นเองค่ะ แล้วนักพัฒนาธุรกิจเนี่ยคือเขาทำอะไรนะคะ นักพัฒนาธุรกิจก็คือเขาเนี่ยจะต้องเป็นบุคคลหนึ่งนะคะ ที่จะสามารถพัฒนาธุรกิจเนี่ยให้มีการเติบโตที่ดีขึ้นกว่าที่ผ่านๆมาค่ะ ดังนั้นขั้นตอนการทำงานของเขานะคะอย่างแรกเลยก็คือ เขาจะต้องไปดูในเรื่องของการเพิ่มยอดขายแล้วก็ลดต้นทุนค่ะ รวมไปถึงการหาโอกาสใหม่ๆ ให้กับทางธุรกิจด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีการวางแผนแล้วก็พัฒนา business model ค่ะ ที่บริษัทเขาเคยทำเอาไว้ค่ะ ให้พัฒนาให้มี business model ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนชอบวิเคราะห์ชอบพัฒนาชอบวางแผนชอบอะไร สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันตอบโจทย์กับเรามากที่สุดเลย แต่ว่าเราจะเขียน resume ยังไงให้มันดูโดดเด่น คุณสามารถทักแชทมาหา P'Aenny ได้เลยค่ะ เพราะว่า P'Aenny นะคะมีทีมงานที่จะทำให้ resume ของคุณดูโดดเด่นและสอดคล้องกับตำแหน่งงานที่คุณจะไปสมัครได้ค่ะ